ข้อที่เก้าแปลแปลสัญลักษณ์เป็นไทยนะครับสำหรับ x ทุกตัวจะมี y บางตัวที่ absolute x เท่ากับ y มันเป็นโจทย์ต่อเนื่องจากครั้งที่แล้วคำว่าทุกตัวคือทุกตัวในเอกภพสัมพัทธ์คือ universe สีชมพูที่ครูเขียนเนี่ย มีใครอยากฟันธงก่อนเลยไหมว่าจริงหรือเท็จ x ทุกตัว ถ้าเอาไปใส่ absolute แล้ว มันจะเท่ากับ y บางตัว ในนี้ คำตอบคือ เป็นจริงนะครับเป็นจริงอ่า x ทุกตัวแปลว่าเราต้องเช็ค x ทุกตัวครูก็จะทำเหมือนครั้งที่แล้ว ที่แบ่ง x เป็นสามกรณี อ่ะ กรณีแรก x เป็นลบหนึ่งถ้า absolute ของลบหนึ่งก็จะได้หนึ่งใช่ไหมแปลว่ากรณีแรกเราเลือก y ครับ เลือก y เท่ากับหนึ่ง แล้วเราจะได้ absolute ลบหนึ่ง เท่ากับหนึ่งซึ่ง เป็นจริง เพราะเขาใช้คำว่า y บางตัวใช่ไหมเราก็เลือกมา บางตัวตัวใดก็ได้ กรณีที่สองครับถ้า x เป็นศูนย์เราจะเลือก y เป็นอะไร เลือกได้ยัง เลือก y เป็นศูนย์นะเลือก y เป็นศูนย์ก็จะได้ absolute ศูนย์เท่ากับศูนย์ซึ่งจริง กรณีสุดท้ายโอ้สบายกรณีสุดท้ายก็รู้อยู่แล้วอ่ะต้องเลือก y เป็นหนึ่ง แล้วจะได้ absolute หนึ่งเท่ากับหนึ่งซึ่ง จริง โจทย์บอกว่า x ทุกตัว จะมี y บางตัวซึ่งตอนนี้ x ทุกตัวคือลบหนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง ก็เป็นจริงทุกตัวเลยใช่ไหมครับสำหรับ x ทุกตัวเพราะฉะนั้นข้อนี้ตอบว่าเป็นจริง ข้อที่เก้าตอบว่าเป็นจริง ข้อที่สิบไม่ได้เน้นนะ ไม่ต้องลอก อ่าผ่านนะครับสำหรับข้อที่เก้า ลองดูว่าควรจะมีข้อไหนอีกไหม อ่าข้อสิบเอ็ด ข้อสิบเอ็ดลอกโจทย์ครับแปลเป็นไทย x บางตัว y ทุกตัว เอ๊ะอ่านแล้วไม่รู้เรื่องเพราะฉะนั้น อ่านอ่านทุกตัวก่อนแล้วกันนะครับอ่านว่าสำหรับ y ทุกตัว จะมี x บางตัวที่ y ส่วน x ยังเท่ากับ y เห็นไหมเทคนิคในการอ่าน x มันมาก่อนก็จริงแต่ว่าถ้าเราอ่าน x บางตัว y ทุกตัวมันงงมันเชื่อมยาก เราเอา for all เราเอาทุกตัวขึ้นก่อนแล้วมันจะเข้าใจมากขึ้น คำว่า y ทุกตัวก็คือ สามกรณีใช่ไหมครับทุกตัวในเอกภพสัมพัทธ์ เพราะฉะนั้น ไอ้ข้อที่ผ่านๆมาเราสนใจ x ทุกตัวแต่ตอนนี้เราสนใจ y ทุกตัวอ่ะกรณีที่หนึ่ง ถ้า y เป็นลบหนึ่ง ขั้น กรณีที่สอง y เป็นศูนย์ กรณีสุดท้าย y เป็นหนึ่งครับ นี่คือ y ทุกตัวเราจะเช็ค หา x มาสิมันจะมีไหมที่สอดคล้อง ซึ่งครูว่ามองง่ายอยู่นะ x บางตัวครูว่าพวกเราน่าจะหาได้นะครับ คำว่า x บางตัวเราต้องใช้ x เป็นเลขอะไรอะข้อนี้
หนึ่งค่ะ
อ่ะใช้ x เป็นเลขหนึ่งจบเลยเพราะว่าส่วนเป็นหนึ่งมันก็เหมือนกับได้ y ไปเลยใช่ไหมครับเพราะฉะนั้น แต่ละกรณีก็เลยเลือก y เป็นหนึ่ง บางคนรู้แล้วอาจจะไม่เขียนแยกกรณีแบบครูก็ได้ เขียนไปเลยว่าถ้าเออพูดผิดเลือกเลือก x เลือก x เลือก x เป็นหนึ่ง เขียนไปเลยว่าเลือก x เป็นหนึ่งแล้วจะเป็นจริงสำหรับ y ทุกตัวแล้วก็ตอบเลยว่าเป็นจริง อ่ะเลือก x เป็นหนึ่งก็จะได้ y คือลบหนึ่ง ลบหนึ่งส่วนหนึ่งเท่ากับลบหนึ่งจริง เพราะส่วนด้วยหนึ่งอ่ะ มันก็เหมือนเดิม กรณีที่สองนะครับเลือก x เท่ากับหนึ่งเหมือนกัน จะได้ศูนย์ส่วนหนึ่งเท่ากับศูนย์ จริงนะไม่ใช่ไม่ใช่ว่าหาค่าไม่ได้นะครับ ถ้าศูนย์อยู่ด้านบนน่ะ ผลลัพธ์เป็นศูนย์ แต่ถ้าศูนย์เป็นตัวหารศูนย์อยู่ด้านล่างอันนั้นน่ะถึงจะบอกว่าหาค่าไม่ได้ กรณีสุดท้ายครับ เราอาจจะเลือก x ได้หลายตัวแต่ว่าก็ไม่จำเป็นต้องเลือกหลายตัวเขาบอกก็บางตัว ก็ตัวเดียวก็พอ กรณีสุดท้ายก็หนึ่งส่วนหนึ่งเท่ากับหนึ่ง จริงอ่า สีส้มที่ครูเน้นไว้เนี่ยคือ y เนาะ อ่ะให้ดูก่อน ต่อไปข้อสิบสองครับข้อสิบสอง ข้อสุดท้ายของเรื่องนี้ละเรื่องการหาค่าความจริง ข้อสิบสองแปลง่ายๆมีไหม x สักตัวหนึ่ง ที่ยกกำลังอะไรก็ช่าง ยกกำลังลบหนึ่งยกกำลังศูนย์หรือยกกำลังหนึ่ง มันก็ได้ศูนย์อยู่ดี x บางตัวเนาะ x บางตัว ข้อนี้ครูเฉลยเลยนะครับ คำตอบเป็นเท็จ ถึงแม้ว่า มันจะเป็น x แค่บางตัวถ้าเราเลือก x เท่ากับศูนย์อ่าศูนย์ยกกำลัง ศูนย์ยกกำลังหนึ่ง ศูนย์คูณกันก็ศูนย์กำลังหนึ่งก็ได้ศูนย์ศูนย์คูณกันกี่ตัวก็ได้ศูนย์ใช่ไหมครับ ถ้าเลือก x เป็นศูนย์เหมือนมันจะได้เลย แต่ปัญหามันอยู่ตรงนี้ เขาบอกว่า y ทุกตัว เพราะฉะนั้น อย่างเช่นถ้า y เป็นลบหนึ่ง เกิดปัญหาแล้ว เพราะ y กำลังเป็นลบหนึ่งจะได้ศูนย์ยกกำลังลบหนึ่งกลายเป็นหนึ่งส่วนศูนย์ จบเลยครับหาค่าไม่ได้ ทันไหม เขาบอกว่ายกกำลังอะไรก็ช่างมันต้องได้ศูนย์แต่ถ้าศูนย์ยกกำลังลบหนึ่งมันได้หนึ่งส่วนศูนย์ แบบนี้หาค่าไม่ได้ เพราะฉะนั้นสิ่งที่โจทย์บอกว่า x ยกกำลัง y จะเท่ากับศูนย์ เป็นเท็จ มีแค่มีแค่อันเดียวที่เป็นจริงก็คือ ศูนย์ยกกำลังหนึ่งใช่ไหม มีแค่อันเดียวที่เป็นจริงศูนย์ยกกำลังหนึ่งได้ศูนย์ แต่แค่อันเดียวไม่เพียงพอครับเนื่องจากเขาบอกว่า y ทุกตัว ซึ่งมันไม่ใช่ทุกตัวมันมีตัวที่เป็นเท็จข้อสิบสองก็เลยตอบว่าเป็นเท็จได้เลย อ่ะผ่านนะครับ อืมต่อไปก็ไม่มีอะไรแล้ว จบจ้อย ไอไอเรื่องนิเสธนะเคยทำมาแล้ว นะครับ ดูอย่างเดียวแล้วกันไม่ต้องจดต่อไป นิเสธของข้อที่หนึ่งก็จะกลายเป็น sum x sum y ในวงเล็บ absolute x บวก y น้อยกว่าศูนย์ครับ นี่จากมากกว่าหรือเท่ากับก็เปลี่ยนเป็นน้อยกว่าเฉยๆจำได้เนาะเรื่องนิเสธเวลามันเปลี่ยน อย่างข้อสองก็จะเป็นอะไร sum x sum y โดยที่ x คูณ y เท่ากับศูนย์ จากไม่เท่ากับก็กลายเป็นเท่ากับ ข้อสาม ก็จะเป็น for all x for all y จากเครื่องหมายเท่ากับด้านในก็เป็นไม่เท่ากับ อันนี้ น่าจะทำได้เมื่ออยู่ในข้อสอบข้อเจ็ดนิดนึง นิเสธ ของข้อที่เจ็ดคือนิเสธของทั้งก้อนที่ครูวงกลมไว้เนี่ย ซึ่งถามว่ามันแจกเข้าไปได้ไหม แจกนิเสธได้เพราะตัวเชื่อมเห็นไหมครับตัวเชื่อมและแจกได้ แจกนิเสธเข้าไปก็โอ้โห กระทบระเนระนาดเลย กลายเป็น for all x for some y ปึ๊บปึ๊บ x ส่วน y ไม่เท่ากับศูนย์ เห็นไหมชุดแรกโดนเข้าไปแล้ว จากและก็กลายเป็นหรือ เป็น all x some y โดยที่ x ยกกำลัง y ไม่เท่ากับหนึ่ง ประมาณนี้มันหลายเรื่องเนาะมันหลายเรื่อง ก็จบเนื้อหาแล้วเดี๋ยวครูจะสรุปเรื่องตรรกศาสตร์คร่าวๆนะครับส่วนที่ออกข้อสอบในวิชาเพิ่มเติมของเรา ทีนี้ อ่ะพวกเราจดตรงนี้ลงไป เบื้องต้นเบื้องต้นครูนัดวันอังคาร สะดวกไม่สะดวกว่างไม่ว่างไงเราก็ไปคุยกันก่อนแล้วก็บอกครู เพราะว่าวันอังคารเราเรียนคาบสามใช่ไหมอ่ะมันไม่เช้ามาก วันจันทร์ก็พัก วันพุธก็พัก วันพฤหัสก็เจอกันสำหรับคนสอบแก้ตัว ข้อสอบปลายภาคเป็นปรนัยยี่สิบข้อนะครับจดลงไปด้วย นัดสอบวันอังคาร ก็มาเจอกันในมีตแล้วครูก็ส่งลิงก์ให้เหมือนเดิม ก็จะประกอบด้วยเรื่องเมตริก ทั้งหมดเลยเมตริกทั้งหมดเลยสิบเอ็ดข้อ ตรรกศาสตร์ ที่เราเรียนกันเนี่ยเฉพาะในส่วนของเพิ่มเติมนะ ในส่วนของพื้นฐานก็ ไม่ได้เอามาออกข้อสอบก็จริงแต่มันก็ เราก็ต้องมีความรู้ใช่ไหมมันเอามาใช้ในเพิ่มเติมด้วย ตรรกศาสตร์เก้าข้อ เกณฑ์ผ่านนะครับสิบสามคะแนนครูตั้งไว้สิบสามคะแนน มันจะได้ได้เยอะๆแต่ว่า มันไม่ได้แก้ฮะ สอบแก้ตัวจนกว่าจะได้สิบสามคะแนนเหมือนกลางภาคแล้วนะ แต่ครูก็เปิดโอกาสให้แก้ตัวอยู่เพราะ จะได้ไม่เครียดเกินไป เกณฑ์ผ่านสิบสามคะแนนถ้าสอบครั้งแรกไม่ผ่านก็สอบแก้ตัวครั้งที่สอง ถ้าสอบครั้งที่สองด้วยข้อสอบชุดเดิมแล้ว แล้วยังไม่ถึงสิบสามคะแนนอยู่ดี ก็ไม่มีแก้ตัวนะครับโดยครูจะเอาคะแนนที่ดีที่สุดในครั้งที่หนึ่งกับครั้งที่สองอ่ะ เอาเป็นคะแนนปลายภาคของเรา สำหรับไม่ผ่านนะถ้าคนผ่านไปแล้วก็ตามนั้นเกณฑ์ผ่านคือสิบสาม นัดหมายวันอังคาร วันพรุ่งนี้เราได้หยุดกันไหม
หยุดค่ะ
ถ้าครู โอเค ถ้าครูคนไหนนัดสอนก็เจรจากับเขานะครับ
ไม่ได้สอนนะคะ
<laughs> ดีแล้ว เพราะว่ารัฐบาลให้หยุดนะครับ อ่ะ เมติกทบทวนไปแล้วนะ ไปไล่ดูในในคลิปใน YouTube ของพวกเรานะครับ ทีนี้มาพูดถึงตรรกศาสตร์คร่าวๆ พูดแค่คร่าวๆนะครับ พวกเราก็คงไม่ต้องจดนะ อ้าว มันไม่ใช่ชุดนี้
พ่อขาคืออันนี้คือจบแล้วใช่ไหมคะ
ครับ ใช่ครับ เนื้อหาจบแล้ว
จบพอแล้วถูกไหม
ปิดคอร์สแล้ว
แล้วอาทิตย์หน้าพวกหนูต้องเข้าเรียนไหม
ไม่ครับ เข้าเฉพาะวันสอบวันอังคารครับ
โอเคค่ะ
แล้วก็ถ้าไม่ผ่านก็เข้าวันพฤหัสเพื่อสอบแก้ตัว
อ๋อโอเคค่ะคือเข้าอีกทีก็คือวันอังคารที่ห้าเลย
ใช่ครับ
ค่ะ
อ่าทีนี้ คณิตเพิ่มเติมที่ออกข้อสอบ อันนี้ ครูพูดไปก่อนนะ ถ้าเราจะจดค่อย ค่อยจดเองนะครับ เพราะว่าไม่ได้เว้นพื้นที่อะไร หัวข้อแรกคือสมมูล สมมูลก็ไม่มีอะไรอ่ะ ก็จำรูปแบบ อันไหนบ้างที่สลับที่ได้ สมบัติสลับที่มีทุกอันยกเว้นถ้าแล้ว ถ้าแล้วสลับที่ไม่ได้ อ่าสมมูลมีอะไรบ้าง มีสลับที่ ยกเว้นถ้าแล้ว อ่า มีสลับที่มี เปลี่ยนหมู่ มีแจกแจง อ่าสลับที่เปลี่ยนหมู่แจกแจง อันนี้คือสมมูล พูดชื่อเราก็นึกออกแล้วว่าเป็นยังไง กับมีพระเอกของเราก็คือ ถ้าหน้าแล้วหลัง ได้ นิเสธหน้าหรือหลังใช้บ่อยมากนะครับ อันนี้คือสมมูลก็คือแปลงสองฝั่งแปลงไปแปลงมาให้มันเหมือนกัน ต่อไปหัวข้อที่สองที่สอบก็คือสัจจนิรันดร์ สัจจนิรันดร์คือประพจน์ที่เป็นจริงเสมอ ซึ่งการเช็คสัจจนิรันดร์ก็ทำได้โดยการสร้างตารางค่าความจริง แล้วดูผลลัพธ์ช่องสุดท้าย ว่ามันเป็นจริงทุกตัวเลยไหม ถ้าเป็นทุกตัวก็สัจจนิรันดร์ ถ้ามีแค่อันเดียวหรือหลายตัวก็ได้ที่เป็นเท็จก็ไม่เป็นเลย แต่สร้างตารางมันก็ยากมันก็ยาวนะครับ ถ้าเป็นตัวเชื่อมและตัวเชื่อมหรืออาจจะใช้วิธีการสังเกต และกับหรือ สังเกตเอาบางทีเรามองก็รู้แล้วว่าเป็นสัจจนิรันดร์ไหม ถ้าเป็นท่าแล้ว หาข้อขัดแย้ง หาข้อขัดแย้งคืออะไรอ่ะ คือสมมุติ สมมุติให้มันเป็นเท็จ แล้วก็แตกกิ่งแตกไปแตกมา ถ้าขัดแย้งก็เป็นสัจจนิรันดร์นะครับ ถ้าไม่ขัดแย้งก็ไม่เป็น ถ้าเป็นตัวเชื่อมก็ต่อเมื่อ ให้ใช้วิธีสมมูล เพราะก็ต่อเมื่อมันจะเป็นจริงเมื่อสองฝั่งสม สองฝั่งมีค่าความจริงเหมือนกัน คำว่าสองฝั่งมีค่าความจริงเหมือนกันก็คือมันสมมูลกันนั่นเอง เพราะฉะนั้นถ้าตัวเชื่อมเป็นก็ต่อเมื่ออยากรู้ว่าเป็นสัจจนิรันดร์ไหม ก็แปลงฝั่งซ้ายกับฝั่งขวาให้มันสมมูลกัน หัวข้อต่อไปครับ การอ้างเหตุผล การอ้างเหตุผลก็คือเชื่อมเหตุทุกเหตุด้วยและ อืมครูไม่เขียนยาวดีกว่า เชื่อมเหตุทุกเหตุด้วยและก็คือเหตุหนึ่งและเหตุสองและเหตุสามไปเรื่อยๆ จนถึงเหตุสุดท้าย เหตุ n จากนั้นเชื่อมกลุ่มของเหตุเข้ากับผลด้วยถ้าแล้ว นี่คือเรื่องการอ้างเหตุผล ทีนี้การอ้างเหตุผลก็มีการสรุปสองอย่างคือสมเหตุสมผลกับไม่สมเหตุสมผล สมเหตุสมผลก็คือ เชื่อมเสร็จปุ๊บใช่ไหมเช็คถ้ามันเป็นสัจจนิรันดร์ก็สมเหตุสมผล ถ้าไม่เป็นก็ไม่สมเหตุสมผล สัจจนิรันดร์ก็คือสมมุติให้ตรงนี้เป็นเท็จ แล้วเหตุทุกเหตุก็จะเป็นจริงอัตโนมัติปึ๊บปึ๊บแล้วก็แตกปั๊บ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 เสร็จนะครับต่อไปหัวข้อ สองจุดแปด ประโยคเปิด ประโยคเปิดจะคล้ายๆประพจน์ แต่ประโยคเปิดนั้นจะติดตัวแปร ไม่ใช่ว่าติดตัวแปรแล้วเป็นประโยคเปิดทันทีนะ ต้องติดตัวแปรแล้วเมื่อแทนตัวแปรด้วยสมาชิกใน universe นั้นน่ะ แล้วบอกได้ว่ามันเป็นจริงหรือเป็นเท็จ บางครั้งมันมีตัวแปรแต่มันเป็นประพจน์อย่างเช่นนะ อย่างเช่น x บวก y เท่ากับหนึ่งเป็นสมการเส้นตรง นี่มีตัวแปรก็จริงแต่เป็นประพจน์ เพราะไม่ได้อยากรู้ว่า x เป็นอะไร y เป็นอะไร แค่อยากรู้ว่าเป็นสมการเส้นตรงไหมนะครับ โอเคนะ ประโยคเปิดคือติดตัวแปร ต้องแทนตัวแปรก่อน ถึงจะบอกอะไรได้ ต่อไปหัวข้อ สองจุดเก้า ครับ ตัวบ่งปริมาณ ก็มีสองตัวคือ for all กับ for some For all ก็คือทุกตัว for some ก็คือบางตัว เวลาแปลงตัวบ่งเป็นภาษาพูดก็ ทุกตัวเขาก็จะใช้อ่ะสำหรับจำนวนจริง x ทุกๆจำนวนอะไรอย่างนี้ สำหรับ for some ก็จะบางครั้งเขาใช้คำว่ามีมีจำนวนจริง x มีเนี่ยแปลว่ามีบางตัวก็พอ หรือบางครั้งเขาพูดตรงๆว่า จำนวนจริง x บางจำนวนนะครับ หัวข้อ สองจุดสิบ ค่าความจริงและ ประโยคที่มีตัวบ่งปริมาณตัวแปรเดียว ตัวเดียว อันนี้ก็ไม่ยากเนาะก็เช็คเอา ถ้าเป็น for all ก็พยายามเถียงเขาว่ามันไม่จริงหาตัวอย่างขัดแย้งให้ได้ ถ้าเป็น for some ก็พยายามเชื่อเขาหาตัวอย่างที่มันเป็นจริงให้ได้คือพยายามทำ อันตัวที่มันทำน้อยกว่านะครับ สมมูลและนิเสธของประโยคที่มีตัวบ่งปริมาณก็ไม่ไม่ได้แตกต่างอะไรจาก สมมูลของประพจน์เลยเพียงแต่ว่า เนี่ยอย่างเช่น for all ถ้าเจอนิเสธมันจะกลายเป็น for some แค่นี้เอง ส่วนตัวด้านหลังที่เหลือก็โดนนิเสธเหมือนกัน และหัวข้อ สองจุดสิบสอง ครับค่าความจริงของ ประโยคที่มีตัวบ่งปริมาณสองตัว นี่คือตรรกศาสตร์ มัน ดูเหมือน ไม่ดูเหมือนหรอกมันก็เยอะแหละนะครับแต่ว่า ถ้าเราทำแบบฝึกหัด มันได้มันได้อยู่ข้อสอบก็ไม่ไม่ค่อยยากเท่าไหร่ แต่มันหลายเรื่องนะครับมันหลายเรื่องมีเมติกด้วยเมติกครูครูก็พยายามออกตรงๆเลยนะ อย่างเช่นพูดถึงเมติก ครูพยายามออกอย่างนี้เลยหนึ่งสอง สามสี่นี่คือ A ครูถามว่าลบสอง A แบบนี้ก็มี ตอบตอบได้ใช่ไหมลบสอง A ก็เอาลบสองคูณกับสมาชิกทุกตัวใน A นะครับข้อง่ายๆก็มีข้อยากก็มีบ้าง โอเคมีใครมีคำถามอะไรไหมครับ